ก็เธอช่วยฉันฉันก็ช่วยเธอไง
ก็จบกันแล้วไงก็ไปไหนก็ไปเลย
ไปไหนไปไม่ได้ก็ไปได้ไง
ทำไมไม่ไปล่ะ
ฉันช่วยเธอเพราะว่าฉันชอบเธอไง
พูดอะไรอ่ะ
ชอบ
ชอบฉันเหรอ
แล้วเธอช่วยฉันเธอชอบฉันไหม
ไม่ชอบหรอก
อ่ะ
ไม่ได้อยากมีแฟน
เธอไม่มีแฟนเหรอ
ไม่มี
โอ้โห
เธอไม่เคยมีแฟนเลย
ไม่เคย
ขาแขนไม่ค่อยจะมีแรงก็บอกชอบผู้หญิง
เขาก็แต่หัวใจเขายังแข็งแรงไง
แล้วอย่างอื่นจะมีแรงไหมเนี่ย
หมายถึงอะไร
อะไร
ใจมันสู้อะ
อะไร
ฉันน่ะ
ใจ
ทำไม
มันสู้เนี่ย
ฉันสู้ตายอ่ะ
ไม่ ฮะ
เธอต้องฉันชอบเธอไงฉัน
ฮะ
เธอ
เนี่ยพูดให้มันดีๆหน่อย
เออ แหม
เออ
ตั้งสติหน่อย
ฉันแข็งแรง
พูดถึง ไม่มีสติเลยเหรอ
ก็ฉันแข็งแรงไง
ก็แข็งแรงไงก็ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อยนี่
แล้ว
ใช่
ก็รู้แล้วว่าชอบแล้วจะทำไม
ระวัง
แล้วเธอมีสเปคไหมล่ะ
ล่ะ สเปคฉันเหรอ
มีสเปคไหม
ไม่มีหรอก
ถ้าจะมีแฟนนะมีสเปคไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่อยากมี
ไม่อยากมี
เอางี้ดีกว่าฉันพูดคำหนึ่งสั้นๆแล้วเธอจะรักฉันเลย
ทำไม
ฉันขอหอมพุงที
จะบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ก็พุงใหญ่งี้หอมถนัด
โอ้โห แหมปากดีเนาะ
หอมให้ได้ไหม
ไม่ได้จะมาขอหอมพงหอมพุงได้ยังไงบ้าหรือเปล่า
หอม อ่ะ
นี่มันกลางทะเลไม่ได้หรอกไม่ได้หอมพุงก็ไม่ได้
ถือว่าสงสารคนป่วยวะ
ไม่ได้
หอมพุงไม่ได้หอมแก้มได้ไหม
อะไรนะ
หอมแก้ม
จะ บ้าเหรอจะมาหอมกงหอมแก้มได้ยังไงเล่า
เฮ้ย
พูดฟัง
ดูนู่นกัน
อย่ามาพูดแบบนี้นะ
ไอ
อย่าพูดเสียงดังสิ
อะไรกัน
อย่าพูดเสียงดังไง
เออ
อยากหอมแก้มเหรอ
โอ้โถถามได้ อยาก <laughs> เออบ้าไปอีกแล้วใครไม่อยากหอม อยากมาว่าหอมแก้มนี้
บอกว่าอย่าเสียงดัง
อันนี้
อย่าเสียงดังเดี๋ยวคนเขารู้หมด
ดังดังมือผมตื่นเต้นดิ คนเยอะ
อ่ะฟังดีๆนะ
เออ
ให้สองข้างเลย
ปกติชอบทำอะไรเงียบๆไม่ใช่เหรอ
ไอ้นั่นตัวถ่ายคลิปเลย <laughs> เอาไงให้ไหม
พูดเร็วๆสิให้หอมสองข้างเลยเร็วๆเดี๋ยวคนมา
จริงปะเนี่ยย่อหน่อย
เอาแล้วเอาแล้ว
พยายามหน่อยสิ
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
อ่ะ
เออโอเค
เร็ว
เอ๊ะทำอะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้โห